สถานการณ์ต่อมานะครับ ท่านเป็น SME แต่แหมปวดหัวจริง ๆ เลยครับ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องพนักงานออกอยู่เรื่อยเลย ไม่รู้เป็นอะไรยังไงนะครับ จะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร SME จะสบายกับเขาบ้างไม่ได้เชียวหรือ ลองดูสถานการณ์นี้ครับ
ฝ้ายเอาข้าวให้เจ้าบิ๊กหรือยังจ้ะลูก
ให้แล้วค่ะแม่ รดน้ำต้นไม้แล้วด้วย
แหมพออารมณ์ดีขึ้นมาเนี่ยก็ขยันเลยนะจ๊ะ อ่ะงั้นเดี๋ยวไปอาบน้ำสิลูกเดี๋ยวคุณพ่อกลับมาจะได้ทานข้าวกันเลย
วันนี้พ่อกลับเร็วแน่นะแม่
แน่สิลูกคุณพ่อไปเช็คสต็อกที่ท่าเรือ แล้วก็จะเลยกลับมาที่บ้านเลยจ้า
เนี่ยฝ้ายไปเอาโบรชัวร์บริษัททัวร์มาเยอะเลยแม่ เอามาให้พ่อกับแม่เลือก ถ้าพ่อหยุดได้2 วันนะ เราไปกระบี่กันดีไหมแม่ ฝ้ายเห็นในเฟซบุ๊กเพื่อนนะ สวยสวย แต่ถ้าพ่อหยุดได้หลายวันนะ ฝ้ายก็อยากไปญี่ปุ่นมากเลยแม่ ดีไหม
มันสนุกทั้งสองที่เลยนะจ๊ะลูกงั้นเดี๋ยวรอคุณพ่อกลับมาก็ถามคุณพ่อแล้วกันนะจ๊ะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ พ่อมาแล้ว สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีลูก อืม
เหนื่อยไหมคะพ่อ
เหนื่อยมากๆมีคนออกอีกแล้ว วันนี้พ่อเลยต้องไปเช็คสต็อกเองอ่ะ อืม
งั้นพ่อดูนี่ดีกว่า
อืม อะไร
จะได้อารมณ์ดี ตกลงเราจะไปที่ไหนกันดีพ่อ ฝ้ายเลือกมา2 ที่นะ
สองที่เหรอ สงสัยจะอดอีกแล้วลูก งานพ่อเยอะจริงๆนะลูกนะ
พ่ออ่ะ5 ปีแล้วนะที่เราไม่เคยได้ไปไหนด้วยกันเลย แล้วพ่อจะหาเงินไปทำไม ถ้าไม่มีโอกาสได้หาความสุข ไม่ได้อยู่กับฝ้ายเลย พ่อผิดสัญญาฝ้ายตลอดเลย
ฝ้าย พ่อขอโทษจริงๆนะลูกนะ ใช่จ้ะ
มันยุ่งมากเลยล่ะพ่อ สงสารฝ้ายน่ะ
โอ้คุณ ทำไมผมไม่อยากไปเที่ยว ทำงานเครียดจะตายไป แต่เรามีปัญหาเดิมๆมาตลอดเลยนะ รับคนเข้ามา พอเทรนเขาเต็มที่หวังว่าจะให้เขาแบ่งเบางานของเราที่ไหนได้พอเก่งปุ๊บลาออกไปอยู่ที่บริษัทที่ใหญ่กว่า เวลามีคนออกทีไรผมเนี่ยทำงานตัวเป็นเกลียวทุกอย่าง รับคนใหม่เข้ามาเทรนพอเก่งเอ้า ลาออกอีกแล้ว
อืม เอ๊ะ หรือว่าเราให้เงินเดือนเขาน้อยไปจ้ะพ่อ
ผมก็ให้เขาตามความเหมาะสมจะมากจะน้อย กว่าบริษัทอื่นเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจหรอกนะ
อืม
ที่จริงแล้วเนี่ยถ้ามองระยะยาวๆเนี่ย บริษัทของเราเนี่ยกำลังจะก้าวหน้าแล้วก็มั่นคงมากเลยนะดูจากยอดสั่งกล้วยไม้มาเนี่ยเพิ่มขึ้นตลอดเลย แล้วเราก็กำลังจะขยายตลาดไปได้เรื่อยๆมีแต่ปัญหาเรื่องคนนี่แหละ
อืม นั่นน่ะสิ ถ้าเราให้พนักงานทำความเข้าใจ แล้วก็ดึงดูดให้เขาอยู่กับเราได้เนี่ย มันก็ดีนะพ่อ อืม เอ๊ะหรือจะทำยังไงนะ ให้พ่อเนี่ยไม่ต้องเหนื่อยเองเวลาที่มีคนลาออกนะจ๊ะ
อืม
พ่อ เรื่องลูกนะ เดี๋ยวเราก็อธิบายให้เขาฟังก็ได้นี่จ๊ะ แล้วปีหน้าก็ค่อยไปเที่ยวกันใหม่มะ
เอางั้นน่ะ
อืมไม่ต้องห่วงนะจ๊ะพ่อ <laughs> งั้นเดี๋ยวแม่ไปตามลูกมาทานข้าวก่อนดีไหมจ๊ะ ใจเย็นๆนะจ๊ะพ่อ
จ้ะ <sighs> อดอีกแล้วเรา
อาจารย์ครับปัญหาคนลาออก ซึ่งทำงานอยู่ใน SME เนี่ยนะฮะเขาบอกมันเป็นเรื่องปกติมากมากมันปกติจริงๆเหรออาจารย์
ปกติจริงค่ะ
เหรอ
ท่าน SME ทั้งหลายที่กำลังดูอยู่นะคะ
ฮะ ครับ
อาจจะทุกท่านอาจจะพยักหน้าว่าสิ่งนี้เป็นเหตุการณ์ปกติที่เกิดขึ้นในองค์กร
เหรอ เหรอฮะ
ถ้าสมมติเรากลับมาดูนะคะ
อ่า
จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจาก4เรื่อง
อืม สี่เรื่อง
เรื่องแรกก็คือ
ครับ
เขาทำงานแล้ว
ครับ
เขาไม่เห็นอนาคต
อืม
เขาไม่ทราบว่าถ้าเขาจะฝากชีวิตเนี่ยไว้กับบริษัทนี้อีก5ปี10ปี
อืม ไว้ที่เนี้ย จะเป็นยังไง
ชีวิตเขาจะเป็นยังไง
อืมครับ
นั่นคืออันที่หนึ่ง
ครับผม
ถ้าภาษาอังกฤษเขาพูดกันง่ายๆนะคะว่าไม่มี
ฮะ ฮะอืม
career path planning
อ๋อโอเคโอเค
หรือการวางแผนอาชีพที่ชัดเจน
ครับผม
สาเหตุที่ 2ไม่มีความแตกต่าง
ครับ ฮะ
ระหว่างคนที่ทำงานทุ่มเท
ฮะ
กับคนที่ทำงานเช้าชามเย็นชาม
อืม
นั่นก็คือเขาก็เกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะทำงานหนักไปทำไมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์กรจะต้องผูกเรื่อง
ครับ ครับ อืม ครับ
reward system หรือเรื่องรางวัลเนี่ย
อืมอืม
ไปกับผลการปฏิบัติงานของพนักงาน
ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้น
สาเหตุที่ 3 คือบริษัทเนี่ย
ครับ ฮะ
ไม่เคยเทียบเคียงผลตอบแทนของตัวเองกับตลาดื
ฮะ อ
นะคะ
มครับครับ
ก็คือที่เราเรียกว่าไม่เคย
ฮะ
benchmark กับตลาดนั่นหมายความว่าบางคนก็ได้สูงเกินไปบางคนก็ได้ต่ำเกินไปแล้วตอบพนักงานไม่ได้
ครับ อา อืมอืม
ว่า
ฮะ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ
ครับผมอะฮะ
เรื่องที่4นะคะ
ครับเรื่องที่สี่ฮะ
คือเรื่องการตัดสินใจหรือเรื่อง authority
อืม
นะคะ
ครับ
คุณยุ้ยก็ทราบว่าธุรกิจ
อืม
SME เนี่ยคนตัดสินใจมีเพียง
อืม คนเดียว
1คน
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
นั่นแหละ ปัญหาอืม
แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆบางอย่างเนี่ย
ครับ
คือเขาก็ไม่สามารถตัดสินใจได้เขาต้องรอ
ครับ ครับ
คนเดียว the boss คนเดียวเพราะฉะนั้นเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นปกติทุกวัน
อืม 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 ฮะ ครับ
คนก็เกิดความรู้สึกเบื่อ
อืม
นะ
มันไม่มีความสำคัญแล้วอยู่ทำไมอืม
ใช่เหมือนไม่มีความสำคัญไม่มีความภูมิใจนะคะถึงแม้ว่าจะมีตำแหน่งขนาดไหนก็ตาม
ครับผม อา ครับ นิดๆหน่อยๆก็ช่วยตัดสินใจไม่ได้อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสี่สาเหตุนะฮะที่จะบอกว่าเป็นปัญหาโลกแตกก็ได้แต่คุณต้องยอมรับความจริงว่าการหมุนเวียนคนออกของ
ใช่ ค่ะ
SME เนี่ยมันมาจากเหตุผลหลักๆเนี่ยอย่างน้อยๆคือ4ข้อนี้
ค่ะ
แล้วอาจารย์มีทางแก้ไหมล่ะ
มีค่ะ
ครับ
ปัญหาคืออะไรก็แก้ตรงนั้น
อืม
ข้อที่หนึ่งเนี่ยก็คือทำให้เขารู้ว่าเขามีอนาคต
ครับ อ่า อ๋อ
เช่นถ้าสมมติว่าเขาทำงาน
ฮะ ฮะ
ในภาวะปกตินะเขาอาจจะเป็น
อ่า
manager
อ๋ออ๋ออ๋อ
ได้ภายในระยะเวลา10ปีแต่ถ้าผลการปฏิบัติงานออกมาดีมากทุกปี
อ่าครับผม ฮะ ครับ
6ปีก็ได้แล้วนะ
โอ้
หมายความว่ายังไงหมายความว่าส่งผลมาถึงข้อที่2ก็คือ
โอ้โอ้ฮะ ครับ
ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีรายได้ที่มั่นคง
ฮะ ใช่ใช่ใช่อืมครับผม
ค่ะ ถูกไหมคะ 6ปีเนี่ย
อืม
ได้รับเงิน
อืม
ระดับนั้น
อา
มันก็ท้าทายนะรู้สึกมั่นคงเทียบเคียงกับในตลาดด้วย
อ่าแล้วถ้าเทียบเคียงกันในตลาดเขา ก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้โฮก้าวหน้านะก้าวหน้านะใช่ไหมครับอืม
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ ข้อที่3นะคะ
ครับ
ดิฉันคิดว่า
อืม
ผู้บริหารของ SME ทั้งหลายก็
ครับ
ปล่อยวางซะบ้างนะคะ
<laughs>
เรื่องหลายๆอย่างเนี่ย
อืมๆครับๆอา
ก็มอบให้
คนที่รองลงไปเนี่ยอืม
ผู้มี คนที่รองลงไปได้มีอำนาจตัดสินใจบ้าง
อา อืมๆครับ
ท่านก็จะได้สบายขึ้น
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาเองเขาก็จะเกิดความรู้สึกภาคภูมิใจนะคะ
ครับ ใช่ ใช่
และความภาคภูมิใจ
ฮะ
ใจเนี่ยค่ะคือเรื่องสำคัญนะคะที่ทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะอยู่ต่อ
ครับ ครับ อืม อยากจะอยู่ต่อ
3ข้อหลักๆเนี่ยก็คือ
ครับนะคือทางแก้
นั่นคือทางแก้ปัญหา
ของปัญหานี้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าไม่มีทางออกนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับ
ค่ะค่ะ
SME ที่มีปัญหาเรื่องการออกของคนจำนวนมากถ้าทำตามแนวทางที่ CSR ให้คำแนะนำนี้แล้วก็แก้ปัญหานี้ได้แน่นอนครับ